I am a mermaid ผมเป็นเงือก ตอนที่ ยี่สิบสอง งอแงเก่ง งอแงอย่างกับคนแพ้ท้องเลยนะเอวา ท้องที่ไหนกันล่ะ เอวาก็แค่หิว อะอะไรนะครับ ท้องงั้นเหรอ เปตองไม่คิดว่าการพูดเล่นหยอกล้อของเขาจะทำให้เอวาตกใจขนาดนั้น หรือว่าเอวาจะท้องจริงๆครับ เขาถามกลับพลางเอามือลูบท้องตัวเอง ฉันก็แค่พูดเล่นนะ ดูนายทำหน้าจริงจังเข้าสิ <laughs> เปตองขำเบาๆ แต่ถ้าเอวาท้องจริงๆล่ะเฮียเป มีลูกก็ดีเหมือนกันนะ เพราะงั้นถ้าท้องจริงก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ จะไม่เป็นอะไรได้ยังไงอะถ้าเอวาท้องก็ต้องกลับลงใต้ทะเล เฮียเปก็ต้องอยู่คนเดียว ทำไมนายต้องกลับไปด้วยเล่า ท้องแล้วยังไงก็แค่อยู่ด้วยกันต่อไป ไม่เห็นจะต้องกลับลงทะเลเลยนี่ เอวาทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ใบหน้าหวานเศร้าสลดลง ทำไมต้องตั้งท่าทีเหมือนจะทิ้งฉันไปแบบนี้ด้วย ท่าทางของเอวามันบอกได้ชัด ว่าจะต้องกลับลงใต้ทะเลแน่นอนหากท้องจริง ทำให้เปตองเกิดความน้อยใจ แต่มันเป็นกฎของพวกเราชาวเงือกนะครับ แล้วแหกกฎไม่ได้หรือไง ทำไมต้องทำตามกฎอะไรนั่นด้วย ว่าแล้วเปตองก็โกรธขึ้นมาทันที อย่าเป็นแบบนี้สิครับเฮียเป เอวาส่งมือไปดึงแขนอีกฝ่าย แต่ก็ถูกเมิน ก่อนหน้านี้ยังบอกอยู่เลยว่าไม่อยากไปจากฉัน แล้วตอนนี้พูดได้ยังไม่รู้สึกเจ็บได้ยังไง เปตองกอดอกหันหน้าหนี นั่นสิครับ ทำไมเอวาถึงไม่เจ็บที่หัวใจล่ะ แปลกที่ครั้งนี้ไม่มีอาการเจ็บที่อก ปกติแค่คิดว่าจะห่างกันก็เจ็บจนหายใจแทบจะไม่ออกแล้ว หมดรักกันแล้วสิท่า เปตองประชดประชัน งอแงเก่ง ฉันเนี่ยนะงอแงเก่ง เขาถามพลางชี้ที่ตัวเอง ใช่ครับ เฮียเปกำลังทำตัวเหมือนเด็ก เออนะ คิดที่จะไปจากกันอยู่แล้วนี่ ก็เลยหาเรื่องกันใช่ไหม พูดเป็นตุเป็นตะ นี่นายว่าฉันอีกแล้วนะเอวา แล้วทำไมจะว่าไม่ได้ล่ะครับ เฮ้ย เอาละพอเถอะ ฉันไม่อยากจะเถียงกับนายแล้ว อยากไปนะก็ไปเลย เปตองกำลังจะลุกหนี แต่มือบางก็รีบคว้าแขนดึงเอาไว้ เอาไว้ให้เอวาท้องจริงๆก่อนค่อยว่ากันอีกทีเถอะเฮียเป ตอนนี้เราอย่าเถียงกันเลยนะครับ ร่างบางเอ่ยเสียงอ้อน พลางทำหน้าขอร้อง เขาไม่ได้ต้องการที่จะทะเลาะกับคนรักแบบนี้ มีคู่รักที่ไหนเขารักกันได้ทุกวี่วัน มันก็ต้องมีเถียงกันบ้างแหละ เปตองยังงอแงไม่เลิก แล้วเฮียเปจะเอายังไงอะจะเถียงกันเรื่องนี้ไปถึงเมื่อไหร่ เอวาตะคอกกลับทำให้เปตองนั่งหน้ามุ่ยทันที ไม่เถียงแล้วก็ได้ เอาตามที่นายต้องการได้เลย อย่าโกรธเลยนะจ๊ะเมียจ๋า ครั้งนี้เป็นเปตองที่ต้องดึงแขนง้อเอวาบ้าง ไม่ต้องมาเรียกเอวาแบบนั้นเลยนะครับ ใบหน้าสวยหันหน้าหนี พร้อมกับท่าทีที่แสนงอนแต่น่ารัก จนเปตองต้องอมยิ้มออกมา ก็นายเป็นเมียฉันนี่นะ ฉันพูดผิดหรือไงอะ ไม่ผิดครับ แต่อย่ามาทำเสียงอ้อน เปตองยิ้มเจ้าเล่ห์ส่งมาให้ ก่อนจะพุ่งเข้ามาขึ้นคร่อมร่างบาง เฮียเปจะทำอะไรครับ เอวาไม่สบายอยู่นะ นายไม่เคยได้ยินเหรอ ว่าถ้ามีคนป่วยแทนแล้วนายจะหายป่วยนะ ไม่เคยครับ แต่ว่าแล้วมันยังไงล่ะครับ เฮียเปจะป่วยแทนเอวาจริงหรือไงอ่ะ ใช่ เพราะงั้นยอมทำตามที่ฉันสั่งซะ แล้วนายจะหายป่วย ชิ เจ้าเล่ห์ชะมัด อยากปั๊มลูกกับคนเจ้าเล่ห์ไหมล่ะครับเงือกน้อยเอวา เอวายิ้มเขินที่คนตรงหน้าเรียกแบบนั้น พร้อมกับเผยอปากรอรับจูบจากคนที่กำลังโน้มตัวเข้ามา ผ่านไปอีกสามวัน ทำไมอาการของนายไม่ดีขึ้นเลยล่ะเอวา เอวาจะไปรู้ได้ยังไงอะ แต่ว่าตอนนี้หิวอีกแล้ว หิวอะไร อยากกินช็อกโกแลตหรือกินผัว ขอทั้งสองอย่างได้ไหมครับ ไม่คิดว่าไอ้การที่เปตองพูดเล่น มันจะทำให้เอวาจริงจังขนาดนั้น จนเขาชักจะกลัวขึ้นมาซะแล้ว อย่ามาทำหน้าอ้อนนะเอวา ฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว คนบ้าอะไรขี้เอาชะมัด อ้อนให้เอาอยู่ได้ทั้งวัน นอกจากกินช็อกโกแลตกับทำเรื่องอย่างว่า เอวาก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วนี่ครับ งั้นก็ไปลงสระว่ายน้ำเลยไป แต่เอวาก็เพิ่งจะขึ้นมาจากสระนะ อย่าใจร้ายกับผัวจะได้ไหมเอวา ฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีแรงไม่มีแรงเหนื่อยมากด้วย เปตองนอนเกลือกกลิ้งอยู่บนเตียง งอแงเหมือนเด็กอย่างที่เอวาเคยว่าไว้จริงๆ จะงอแงทำไมครับ ถ้าเฮียเปเหนื่อยงั้นรอบนี้เอวาทำเองก็ได้ครับ ว่าไงนะ นายจะทำเองงั้นเหรอ เปตองมองคนรักด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง และดูท่าเอวาน่าจะเอาจริง สอนเอวาด้วยนะครับ เวลาผ่านไป เอวาหลับสนิทอยู่ในอ้อมกอดของเปตอง หลังจากที่ใช้เวลาทั้งวันไปกับการร่วมรัก พวกเขาก็หลับสนิทกันทั้งคู่ กลางดึกเปตองรู้สึกตัวตื่น ลืมตาขึ้นมาเอวาก็หายไป ทำให้เขาต้องลุกออกมาเดินตามหาร่างบาง จึงได้มาเห็นเอวานั่งกินช็อกโกแลตอยู่ในครัว นายกินแต่ช็อกโกแลตได้ยังไงทั้งวันทั้งคืน ฉันจะอ้วกแทนอยู่แล้วนะ พูดยังไม่ทันจะขาดคำ เปตองก็วิ่งไปอ้วกใส่ถังขยะที่วางอยู่ข้างเอวา เอวาเอาถังขยะมาไว้ใกล้ตัว เพื่อที่จะได้เอาเปลือกที่ห่อช็อกโกแลตใส่ง่ายๆ ทำให้ถังขยะมาอยู่ตรงนั้นพอดี และเมื่อได้เห็นว่าร่างหนากำลังอ้วก จึงลงจากเก้าอี้มาโค้งตัวลูบหลังให้อีกฝ่าย เป็นอะไรมากไหมครับ เอ๊ะ หรือว่าเฮียเปจะไม่สบายแทนเอวาแล้ว เปตองอ้วกเสร็จก็ยกมือขึ้นมาเช็ดริมฝีปาก ก่อนจะทิ้งก้นนั่งลงไปตรงนั้นเลย ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาอีกข้างก็เหยียดตรง มือข้างเดียวกันกับขาที่ยกอยู่ ยกขึ้นมาเกยหัวเข่า มืออีกข้างกดที่พื้นพิงเอาไว้ แล้วเอนกายไปด้านหลัง หายใจหอบเหนื่อยพลางมองหน้าคนรักที่นั่งยองๆมองมาด้วยความเป็นห่วง สงสัยว่าฉันจะป่วยแทนนายซะแล้วจริงๆ เฮียเปลุกขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ดีๆก่อนครับ เดี๋ยวเอวาจะรินน้ำมาให้กิน เขาบอกพลางส่งสองมือไปพยุงร่างหนา ให้มานั่งบนเก้าอี้ที่ตนนั่งอยู่ก่อนหน้านั้น เอวาเปิดตู้เย็น หยิบเหยือกน้ำขึ้นมาเทใส่แก้วก่อนจะนำมาให้เปตองดื่ม ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ อืม ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก เขาบอกพร้อมกับวางแก้วน้ำในมือลงบนโต๊ะ ว่าแต่นายเถอะเอวา กินข้าวหน่อยไหม เดี๋ยวฉันจะทำข้าวผัดให้ เอวาไม่หิวครับ เอวาอยากกินช็อกโกแลตอย่างเดียว ทำแบบนั้นไม่ได้นะ หากไม่กินข้าวแล้วจะมีแรงได้ยังไง เดี๋ยวก็ป่วยหนักกว่าเดิมหรอก แต่ว่าช็อกโกแลตมันอร่อยอ่ะ อย่าดื้อ เปตองเอ่ยเสียงดุแทรกขึ้นมา ถ้านายดื้อไม่เชื่อฟัง ต่อไปจะไม่ได้กินช็อกโกแลตอีก เพราะฉันจะไม่ซื้อมาไว้ให้นายอีกแล้ว ก็ได้ครับ งั้นเอวาจะกินข้าว งั้นนั่งรออยู่เฉยๆ เอาช็อกโกแลตไปเก็บด้วย ห้ามกินอีก รอกินข้าวผัดฝีมือของฉัน เขาบอกพร้อมกับชี้ไปยังช็อกโกแลตที่วางอยู่บนโต๊ะ รู้แล้วครับ รู้แล้วเชะดุเก่งจริงๆเลย ปากสวยบ่นพึมพำทำหน้างอแง แต่ก็เอาช็อกโกแลตเก็บเข้าตู้เย็นตามคำสั่งของผู้เป็นสามี ในขณะที่เปตองกำลังลงมือทำข้าวผัด ของทุกสิ่งทุกอย่างมีกลิ่นเหม็นไปหมด ทำไปก็ยกมือขึ้นมาปิดจมูกไป ในท้องก็ปั่นป่วนทำให้รู้สึกผะอืดผะอม อยากจะอ้วกออกมาให้รู้แล้วรู้รอด เปตองจัดการทำข้าวผัดตามปกติ พอทำเสร็จก็ใช้ช้อนตักขึ้นมาชิม แต่ทว่ากลับรู้สึกว่าไข่ในกระทะนั้นมันเหม็นมาก ทำให้อ้วกพุ่งออกมา หันหน้าไปหาถังขยะแทบจะไม่ทัน เฮียเป ไหวหรือเปล่าครับ เอวาว่าเฮียเปน่าจะไปพักสักหน่อยนะครับ ข้าวผัดจานนี้เหม็นมากเลยนะเอวา นายอย่ากินเลยดีกว่า เดี๋ยวฉันทำให้ใหม่ เปตองเช็ดปากก่อนจะหันไปหยิบจานข้าว เพื่อที่จะนำมันมาเททิ้ง แต่เอวาก็รั้งเอาไว้เสียก่อน หอมจะตายไปครับ ไม่เห็นจะเหม็นตรงไหนเลย ไม่ต้องทำใหม่แล้ว เอวาจะกินอันนี้แหละ ไม่ใช่แค่พูด แต่ส่งมือไปแย่งจานข้าวมาจากอีกฝ่ายด้วย แต่มันเหม็นมากเลยนะเอวา นายจะกินได้เหรอ ในขณะที่เขากำลังเอ่ยห้ามอยู่ มือบางก็ตักข้าวใส่ปากเคี้ยวตุยๆแล้ว อืม ก็อร่อยดีนี่ครับ ไม่เหม็นด้วย เอวาตักข้าวกินเอากินเอาให้เปตองดู เพราะอยากจะบอกให้รู้ว่ามันอร่อยจริงๆ คงจะเป็นเพราะว่าฉันป่วยอยู่แน่ๆเลย การรับรสรับกลิ่นถึงได้เป็นแบบนี้ เปตองบอกพร้อมกับพาเอวามานั่งกินข้าวที่โต๊ะดีๆ ส่วนตัวเองก็ยืนมองร่างบางที่กำลังกิน อยากป่วยแทนเอวาดีนัก สมน้ำหน้า ให้ฉันป่วยแทนนายน่ะดีแล้ว การป่วยมันเหนื่อยจะตายไป เขาส่งมือไปลูบหัวคนที่นั่งกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยด้วยความเอ็นดู ฉันมีแค่นาย รักแค่นาย ขอแค่นายอยู่กับฉัน ต่อให้ตายแทนก็ยังทำได้เลย พูดอะไรครับ ไม่ต้องถึงขั้นมาตายแทนกันก็ได้นะ แค่เฮียเปมีความสุขเอวาก็ดีใจแล้ว ทีนายยังคิดที่จะตายแทนฉันเลยนี่ ฉันเองก็ตายแทนนายได้เหมือนกันนะ เอวาไม่ได้จะตายแทนเฮียเปสักหน่อย เอาอะไรมาพูด แหม วันนั้นนายยังพูดเสียงดังฟังชัดอยู่เลย ว่าถ้าใครมาทำอะไรเฮียเป ก็ต้องข้ามศพของเอวาไปก่อน ฮะ เปตองเอ่ยแซว ก็เอวารักเฮียเปนี่นะ ถ้าบนโลกนี้ไม่มีเฮียเป เอวา ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไม เอวาบอก พร้อมเงยหน้ามองคนที่ยืนอยู่ข้างๆ หลังจากพูดจบก็ส่งสองแขนกอดเอวสอบที่อยู่ด้านหน้า สองมือหนาส่งไปจับกรอบหน้าของใบหน้าสวย พลางยกให้เงยหน้าขึ้นมามองกัน ฉันก็รักนายมากนะเอวา อยู่กับฉันอย่าทิ้งฉันไปไหนนะ เขากลัวว่าเอวาจะหนีกลับลงทะเลจริงๆ ถ้าหากท้องขึ้นมา เอวาจะทิ้งสามีสุดที่รักของเอวาไปได้ยังไงกันล่ะ อย่าพูดเรื่องนี้เลยดีกว่าครับ เอวาขอกินข้าวผัดฝีมือเฮียเปก่อน มันอร่อยมากเลยครับ ร่างบางบอกพลางยิ้มแย้มก่อนจะหันมากินข้าวต่อ เปตองมองด้วยหัวใจที่เต้นรัว กลัวเหลือเกิน กลัวว่าจะรั้งเอวาเอาไว้ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะมีลูกกับเอวา แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ I am a mermaid ผมเป็นเงือกตอนที่ ยี่สิบสอง ค่ะสำหรับตอนนี้ก็จะมีฉากเลิฟนะคะทุกคนเรื่องบนเตียงอ่ะเนาะใครที่อยากอ่านอยากรู้ว่าเขาทำอะไรกัน ก็เข้าไปอ่านในลิสต์อะไรได้เลยจ้าแต่ถ้าใครไม่มีแอปลิสต์อะไรก็จะ สามารถเข้าไปค้นหากลุ่มปั่นฟิกกลุ่ม Facebook ชื่อกลุ่มว่าปั่นฟิกจนขอบตาดำนะคะ เดี๋ยวเดียเข้ามา อ่า กดอนุมัติให้ทุกคนนะ เมื่ออนุมัติแล้วทุกคนก็จะสามารถเข้าไปเลื่อนหาอ่านไม่ว่าจะเป็นลิงก์เรื่องไหนก็ตามนะคะ ที่เดียโพสต์ลงไปในนั้น ทุกคนสามารถกดเข้าไปอ่านกันได้เลยจ้า งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย